สวัสดีครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับ Rodtang จิตรเมืองนนท์นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ห้าง เซ็นทรัลปิ่นเกล้านะครับผม เอาโทรศัพท์มาซ่อมนะครับผมตอนนี้ก็ รอนะครับเป็นเวลา1 ชั่วโมงกว่าๆแล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้เลยนะครับไม่รู้ว่า เราจะไปไหนต่อนี่ครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับผม เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับ เดี๋ยว เย็นนี้จะมีการ stream เกมอีกครั้งนะครับ มีการ stream เกมนะครับ ให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันทำแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม กดแชร์ผมด้วยนะครับก็ฝากเข้ามาดูคลิปผมเยอะๆนะครับผม เข้ามาดูคลิปผมด้วยนะครับอยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรก็บอกเข้ามาได้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับสถานการณ์ตอนนี้ อยู่ที่ไหนกันบ้างครับเม้นเข้ามาได้เลยนะครับ ตอนนี้กำลังรอนะครับ รอสัญญาณจากร้านโทรศัพท์นะครับ ก็เลยมาไลฟ์สดใน YouTube เล่นๆนะครับ ไม่มีอะไรมากครับ กับ อยากถามว่าชามะนาว หวานหรือเปรี้ยวครับ ถ้าตอบว่าเปรี้ยวไม่เปรี้ยวนะครับ ตอบหวานไม่หวานนะครับ มันออกรสชาติอะไรวะเนี่ย ตอนนี้ผู้คนในห้างก็เยอะนะครับ ชกเมื่อไหร่ยังไม่มีรายการนะครับยังไม่มีรายการนะครับ ก็สถานการณ์โควิดก็ ขึ้นแรงขึ้นครับแรงขึ้นก็ น้ำเชี่ยวอย่าเอาเรือไปขับขวางนะครับเขาบอกว่าอย่าเอาเรือไปขวางนะครับเราต้องปล่อยตามยถากรรมไปก่อนนะครับ คนมวยก็เริ่มร่อยหรอลงทุกทีทุกที อยากให้มวยกลับมาเร็วๆนะครับอยากให้มวยกลับมาชกเร็วๆใช่แล้วอย่าง มวยต้อง ฟุตบอลตอนนี้คือกลับมาบูมแล้ว ฟุตบอลเริ่มให้คนเข้าเริ่มอะไรแล้ว ส่วนนักมวยอย่างเงี้ย ต้องเห็นใจกันหน่อยครับตอนนี้ผมอยู่เซ็นทรัลปิ่นเกล้าครับ ห้างเซ็นทรัลปิ่นเกล้านะครับ อยากให้มวยกลับมาเร็วๆนะครับ คิดว่าขนาด I love you I love you too ผมคิดว่าฟุตบอลกลับมาได้เงี้ย มวยเราล่ะ มวยเราใช้ผู้คนไม่เยอะนะครับในการต่อสู้ มีนักมวย2คนแล้วก็กรรมการ ส่วนนักฟุตบอล10คนนะครับ แล้วไหนจะเปิดให้คนเข้าดูอีก อย่างเมืองนอกเนี่ยเขาเปิดคนให้เข้ารับชมอย่างเนี้ย ระวังสุขภาพด้วยครับ จากเยอรมันขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกคนเลย ก็เลยว่าอยากให้รัฐบาลเห็นใจนักมวยหน่อยครับ อาชีพมวยครับ ก็เป็นอาชีพอิสระครับ ถ้ามวยไม่ได้จัดชกในเนี้ย นักมวยก็ไม่มีตังค์นะครับ นักมวยก็ไม่มีเงินนะ ไม่มีรายได้นะครับ ก็จบนะครับ ตรงนี้ขอให้รัฐบาลแก้ไขหน่อยนะครับ ถ้าอยากให้มวยกลับมาเร็วๆนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ฝากไว้ด้วย เป็นอีกหนึ่งกำลังใจแล้วเป็นกำลังใจให้กับนักมวยทุกคนด้วยนะครับ อย่างตัวผมเอง <coughs> ทุกคนมีภาระนะครับ ทุกคนมีภาระก็ต้องสู้นะครับ แต่ตอนนี้เรารอโทรศัพท์ครับ ยังไม่ได้เลย นานมากแล้ว ตอนนี้ลำโพงไม่ดีนะครับ ลำโพงไม่ดี เราก็อีกเครื่องนึง iPad หน้าจอแตก เปลี่ยน2เครื่องเลยครับ วันนี้โดน2กระทงครับ โควิดมามีรายจ่ายนะครับ รายรับยังไม่มีเลยนะครับ ก็อยากฝากไว้ด้วย เดี๋ยวจะทำพวก ผมจะทำพวกกับข้าวนะ สูตรภาคใต้ที่ผมชอบกินก็คือไตปลานะครับ ไตปลาแห้งนะครับ เดี๋ยวผมจะทำนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยเลย จริงครับเห็นด้วย มวยห้ามแต่บอลแข่งกันได้บอกว่าใช่ครับใช่ครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ ว่าฟุตบอลทำไมถึงแข่งกันได้ แต่มวยเรายังอยู่นิ่งอยู่เลย ยังไม่มีแววที่จะได้กลับมาชกเลย ลองภาษาอังกฤษพูดว่าวันนี้
Yeah. I don't understand it. ผมไม่เข้าใจ <laughs>
บอกว่ามวยกำลังคุยเรื่องมวยก็อยากให้มวยกลับมาชกเร็วๆ เพราะ
So we are talking about the Muay Thai organization in Thailand. So we just wanted to come back, it to come back so we can train and compete properly. Yeah, as a rule.
ขนาดฟุตบอลเนี่ยเริ่มจัดได้แล้ว เริ่มอะไรแล้ว คนก็เริ่มเข้าได้อะไรเงี้ย แล้วมวยเราอ่ะฉันก็เลยอยากให้กลับมาเร็วๆเลย
It's like because most of the sport are starting to come back and compete as normal, like football. As you can see, we play football as we try to make football as normal right now, so we can compete with others. Yeah, that's what he say.
โอเค thank you so much มึงก็ลากเก้าอี้มาได้นะ เราลากเก้าอี้มาก็ได้ ครับผม Rodtang ฮัลโหล ก็ฝากไว้ด้วยนะครับฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้กับนักมวยด้วยนะครับ ก็อย่างว่าแล้วครับ มวยเราต้องกลับมา3คนเอ้ย มวยเราต้องกลับมาเร็วๆนะครับ ตอนนี้ก็นั่งรอโทรศัพท์นะสวัสดี14ท่านนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะพูดคุยกันได้นะครับ สอบถามอะไรได้เลยครับนี่เป็นช่อง YouTube ของผมเองจริงๆนะครับของ Rodtang เองนะครับฝากไว้ด้วยฝากเข้าไปดูคลิปด้วยนะครับ ผมจะได้มีรายได้เร็วๆนะครับ เพราะตอนนี้ยังไม่มีรายได้นะ <laughs> มีแต่ผู้ติดตามนะผู้ติดตามไม่ได้ดูคลิปผมเลย เดี๋ยวให้ผมทำคอนเทนต์อะไร แจ้งมาได้เลย ส่วนเรื่อง แบรนด์กับข้าวผมนะครับไตปลาแห้งนะครับฝากไว้ด้วยเลย สั่งกันได้เดี๋ยวรอผมโพสต์ Instagram หรือโพสต์ Facebook โพสต์เพจนะครับไปติดตามได้เลย เดี๋ยวท่านใดที่สนใจ ไตปลาแห้งนะครับเป็นเคล็ดลับของ พ่อแม่ผมเลย สั่งกันได้ ผมจะมาขายนะครับ ให้กับ แฟนคลับ ฝากอุดหนุนกันด้วย อยู่ที่ไหนกันบ้างครับผมพูดคุยกันได้ครับ12ท่าน มึงบอกฝรั่งนี่บอกว่าพูดคุยได้นะ ลอม บอกฝรั่งนี่บอกพูดคุยกันได้นะเน้น
So you say let's talk a little bit and we like just comment to us.
ถามอะไร
We can talk. <laughs> I'm going to translate. Don't worry. นี่ในไหน YouTube อ่ะ
เออ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับน่ะเนี่ยเม้นมาได้ปะ
ขอบคุณครับ Your friends come in handy เขาบอกว่าเพื่อนคุณช่วยได้เยอะเลย
Yes
Thank you.
อยู่ระนองครับผมครับขอบคุณครับ
Happy he know English เขาบอกว่ารู้สึกดีจังที่ผมรู้ภาษาอังกฤษเลยได้เข้าใจพี่ Okay, so yeah, I'm trying to help. If you guys have any questions, I'm here. Just ask it straight away. No problem.
No problem ครับ
No problem.
<coughs> โทรศัพท์ก็ยังไม่ได้นะครับ
So we are waiting for the phones. This phone dead. We are fixing the phone at the mall right now.
ขึ้นกี่นาทีแล้วเนี่ย
ยังไม่โทรเลยนะ
อื
What are you guys doing? What's up? Pudi, what's up?
What's up?
<laughs>
What's up ไปโยควันตาน้องเอ๋ยพี่มา
น้ำเปล่าไหม
อยากถามว่าชามะนาวเปรี้ยวหรือหวานครับ เอ้ย
I would love to come to your gym when borders open up in from Thailand. บอกว่าเขาอยากจะมาที่ยิมมาซ้อมด้วยอะไรเงี้ยเมื่อสถานการณ์ดีขึ้นอะไรเงี้ย
โอเค คำ
No problem. After the pandemic, we would like to meet you all. And he said this is his real YouTube account, so we are trying to make some contents for the fan club and you guys. If you guys have any things that you want us to do, like as a content, you guys just write it straight away. Like you want to see Rodtang driving, singing, or cooking, or playing streaming game or whatever. Just write it down so we can plan to do some content. ร่วงโทรศัพท์มันหนัก
เนาะ จะรู้
Dun, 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 dun.
ให้เขาพิมพ์มาแล้ว
Yeah.
เฮ้ย นี่
I want to see Rodtang vlog. อยากเห็น vlog ของ Rodtang vlog คืออะไรรู้ไหมคือแบบว่าพวกถ่ายชีวิตประจำวันอะไรเงี้ยวันนี้วันหนึ่งไปซ้อมเป็นไงบ้างวันที่ยิมอะไรเงี้ยอะไร
โอเค โอเค เริ่มพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ประชุม <laughs>
<laughs> พรุ่งนี้ประชุม ก็เริ่มได้ ตื่นเช้ามา
โอ้เอาเลยอ่ะ
แล้วประชุม
อืม
ใช่ โอเค
โอเค we will try, we will try.
ทำให้
แบบหนึ่งวันของรถถังเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย
ได้เลย Sleep is
How is the situation in your guys' country for COVID-19?
โอเคครับ เราลาไปก่อนคลิปนี้ เราเจอกันใหม่ stream เกม นะครับฝาก
Okay, see you around.
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ
Please don't forget to subscribe and like button
อ้าวพูดงั้นเขาเขียน เลย
for sharing. Please fight Floyd Mayweather. บอกว่าต่อยกับ Floyd Mayweather ด้วยครับ
Oh no submit.
No.
โอเค goodbye.
<laughs> Bye bye.